วันนี้มีกระทรวงการคลังที่ออกมาพูดถึงเรื่องนโยบายของรัฐบาลครับว่ารัฐบาลนั้นสามารถที่จะกู้เงินมาใช้ดำเนินนโยบายต่างๆที่มีการหาเสียงไว้ได้อย่างเต็มเพดานนั้นได้ถึง แปดแสนล้านบาทหรือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ว่าก็ต้องพิจารณาให้ดีก่อนนะครับว่าในเรื่องของการกู้เงินตั้งขาดดุลเพิ่มเติมนั้นจะมีความสามารถในการชำระหนี้ได้หรือไม่ นโยบายต่างๆของว่าที่รัฐบาลใหม่ที่จะต้องใช้เงินจำนวนมากจนหลายฝ่ายเป็นห่วงนะครับแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ดำเนินนโยบายเพราะวงเงินขาดดุลงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นตั้งไว้ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทคงไม่เพียงพอ นายจักรกฤษ พาราพันธกุลผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.ชี้แจงครับว่ารัฐบาลนั้นสามารถกู้เงินมาสนับสนุนนโยบายต่างๆได้ตามกรอบในการกู้แต่ละปีงบประมาณที่กำหนดไว้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายครับซึ่งงบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นกำหนดไว้ สองจุดสองห้า ล้านล้านบาทก็เท่ากับว่ารัฐบาลจะสามารถกู้เงินได้สูงถึง แปดแสนล้านบาท
ผู้อำนวยการสบนยังย้ำด้วยว่ารัฐบาลต้องพิจารณาผลที่จะตามมาให้ดีก่อนตัดสินใจกู้เงิน โดยเฉพาะความสามารถในการชำระหนี้ เพราะจะทำให้รัฐบาลมีภาระต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น ล้านบาทต่อปี ส่วนยอดหนี้สาธารณะยังคงอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ โดยหากรัฐบาลกู้เงิน แปดแสน ล้านบาท จะทำให้หนี้สาธารณะต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จากปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งยังอยู่ในกรอบไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ
สบน.ยังประเมินโครงการประชานิยมของพรรคเพื่อไทยครับที่อาจจะต้องกู้เงินมาดำเนินนโยบายเช่นพักหนี้ต่อรายไม่เกิน ห้าแสน บาท การเพิ่มเงินกองทุนหมู่บ้านอีก หนึ่งล้านบาททุกตำบล การเพิ่มเงินเดือนปริญญาตรีเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขณะที่โครงการลงทุนต่างๆเช่น แลนด์บริดจ์ การสร้างรถไฟฟ้า สิบ สาย การทำรถไฟรางคู่ รัฐบาลชุดใหม่นั้นสามารถหาเงินรองรับการลงทุนได้หลายรูปแบบนอกเหนือจากการกู้เพิ่มเช่นการลงทุนร่วมระหว่างภาครัฐกับเอกชนหรือว่า พี พี พี